สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับน้ารวยนะครับ น้ารวยนี่เรียกผลมีที่มานะครับ เกิดสิเป็นยังไงนั่นก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้จะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับ สิเป็นยังไงก็ตามไปฟัง พร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
มื้อนี้มาตามถึงบ้านเลย เอาคลิปน้ารวยไปลงงวดที่ผ่านมารู้สึกว่าจะลงสองหรือสามมื้อน่ะ
สามคลิปครับ
สามคลิป แต่ว่ามี มีคลิปคลิปที่เลข เลขธูปกับเลขที่ว่าเพิ่นเอารถไปถวายวัดนั่นเป็นเลขกับเลขมันเป็นเลขฟันธงเนาะ
ครับผม
เอาไปลงช่องนนทิยาหาเก้า เลขธูปเป็นเลขห้าศูนย์ศูนย์เลขรถธรรมะถวายพระ นั่นก็เป็น แปดห้าศูนย์ศูนย์เนาะเราก็เพิ่นก็ตัดให้เป็นหาศูนย์กับศูนย์ศูนย์เนาะ มีแต่คนคอมเมนต์มาให้ตามนะคะนนทิยาเอาไปลงช่องนนทิยาหาเก่าบ่ได้ลงช่องใหญ่แต่ว่าช่องใหญ่นี่สิเกี่ยวกับรถหน้าเนาะ
ครับผม
คันคนตีเป็นกระเทือกเลขรถหน้ามันเป็น เจ็ด เจ็ดหนึ่งหน้าก็ว่ารถคันนี้ถ้ามีหยังมันมักจะออกบ่
ครับผม
บ่เพิ่มกับรถคือให้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์เนาะมันบัดออกหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันกลายเป็นหกหนึ่ง
ครับ มันไม่เคยออกกันนะก็เลยเขากันเลยว่าคือทอดเนาะ
อืม ไม่บ่คิดบ่คิดแม่นบ่ค่ะ
ว่าคิดว่าที่โลกปานนั้นนะ
อืมรถคัน
ปกติโลกแก่เจ็ดศูนย์นี่สินะ
มันสิบ่ออกงวดนี้ติบัดนี้เคยบ่เคยฝันแล้วมันบ่ออกแล้วมันออกงวดถัดไปบ่
เคยครับเคยครับ
เคยมีอยู่บ่
แม่นครับ
แล้วน่าสิตามบ่งวดนี้
วันนี้กับวันนี้ครับแต่ว่าก็มีผู้เรียกตรงกันมาอยู่ครับวันนี้ครับครับ
อื ม บ่ค่ะ อืมรถขับรถคูณเนาะเออจะได้
ครับ
แต่ว่าเลขพระที่ว่า เลขเพิ่นที่เพิ่นฟันธงให้เลขถูกกับเลขรถตรงกันงวดนี้มาไป
ท่านจะมากครับแต่ว่าได้โยงหนึ่ง
มีพระองค์หนึ่งอีก
แม่นครับเพิ่นเขากันหมดก้อนเนี่ย
อื
เขาเต็มเต็มเมื่อแล้วหมดก้อนเนี่ย
ม บอกค่ะงวดงวดก่อน จับประเด็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี คนคนละองค์นะคะบ่แม่นพระองค์นั่นนะคะพระองค์นั่นจะเป็นเลขรถกับเลขธูปตรงกันคือฟันธงให้ห้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์เลขออกศูนย์ห้างวดนี้เพิ่นบ้านให้มันบ่
ครับ ครับ ครับครับที่ใกล้มือนะครับ
ใกล้ๆมือจังสิให้อย่าลืมเด้อค่ะสิตามสิตามน้ารวยคือเก่านะคะ
เดี๋ยวไปอ่อนมันไหมครับครับครับ ครับ
เอฟ ซี ให้มาตามนะคะแต่ว่า
ครับเดี๋ยวไปอ่อนหลวงพ่อกัน
เพิ่นสิให้บ่ล่ะ
น่าใจนะครับเดี๋ยวใจอ่อนนี่ครับ
น้าน้ารวยถือบ่คะเนี่ย
โอ้ยจะได้ครับเดี๋ยวเลยครับ
แล้ว
แล้วเลยถ้าหาลอยเขาหาสุดเขาศูนย์ศูนย์
อืมย่านเพิ่นเครียดอะนะย่านเพิ่นบ่ให้
เห็นว่ารู้ว่ากันต้องคิดแค่เดียว
อืม
เดี๋ยวไปดังครับเดี๋ยวไปออดเงินขอกันทำไม
เพิ่นเครียดว่าน้ารวยบ่ซื้อ
สองงวดซ้อนนะครับเขา
ให้สองงวดแล้วก็บ่ซื้อ
ซื้อตลอดนะครับ
ซื้ออยู่ซื้อบ่บ่ซื้อโต
แม่นะครับงวด
เลยบ่ถือ
งวดก้อนคิดสองมาลีเก่าหรือเปล่า
อืม
งวดว่าอันเนี่ยหาศูนย์เขาว่ามันอันหรือเปล่า
โอ้ยสองงวด
แต่ว่าหาร้อยซื้ออยู่ศูนย์ศูนย์ก็ซื้อวันเดียวนะ
แต่ว่าหาศูนย์ศูนย์
มันอันหรือเปล่าซื้อนะ
อืมศูนย์ศูนย์บัดได้อยู่
ครับศูนย์ศูนย์เขา
โตที่จะโตที่จะถูกเพิ่นบ่ได้ซื้อ
ห้าร้อยเขา เขาว่ามันอัน
ส่วนมากเพิ่นจะให้ใกล้ๆมือบ่ค่ะพระพระองค์นั้น
แน่ครับไปไกลมือครับ
วันนี้พระองค์นี่งวดที่ผ่านมาเขา
เขาสิบหกครับ
เพิ่นให้เจ้าครูงวดที่ผ่านมา
วันไหนสิบหกกับสิบห้า
ให้สิบหกกับสิบห้า
แน่ครับ
มาสิบหกตรงๆเลย
แน่ครับ
อืมแล้วน่ารวยได้ซื้อน้ำเพิ่นบ่
ไม่ได้ซื้อนะครับ
เหตุผล
ปลาหวังกับแม่นี่นะครับ
โอ้ ก็เลยบ่มักบ่เลขหนึ่งหกหนึ่งห้า
มากอยู่ครับมากอยู่แต่ว่ามันหลายเขาเล่นหลายแล้วก็เริ่ม
ก็เลยบ่ซื้อ
ลดนะลดเงินนะครับเพราะฉะนั้นสิหนักกว่า
อื ม ส่วนมากเป็นเลขฝันของหลวงพ่อป่ะค่ะ
แม่นครับเรื่องฝันครับองค์นี้องค์นี้ฝัน
วันนี้วันนี้วันนี้เพิ่นฝันละบ่หลวงพ่อองค์
ฝันแล้วครับฝันแล้ว
องค์นี้เป็นพระเป็นเลขฝันเด้อค่ะว่ามันเลขธูปว่ามันเลขรถเพิ่นฝันว่าจังไดเพิ่นเว้านั่นรวยฟังนำบ่ค่ะ
ครับ อืมเบาๆอยู่ครับ เพิ่นฝันว่าหมู่เพิ่น
ค่ะ
เฮ็ดกับเรื่องหวยคำนวณเนี่ยล่ะเฮ็ดคล้ายๆเฮ็ดตัดลงสตอรี่ยังสิล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยหาเขานี่ลงเลขนะครับเลขสิบสอง
อืม
ลงสิบสองวัดมันก็ตื่นขึ้นก็บ่มั่นใจก็เลยไปเห็นหมู่เลยถามหมู่
ค่ะ
เอ้า ตกลงจะได้ลงกับสตอรี่ว่าอันเลขเนี่ยว่านะหลวงพ่อเขาได้ลงหยังอยู่ว่าซั่น
อืม
ว่าเราโอ้ยกูเลือกฝันก็เนี่ยว่าซั่นมันก็เลยว่าตัวนี้แหละงวดนี้นะครับ
อืมฝันหน่อยๆซ้ำนั่นน่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นเพิ่นฝันแต่มื้อใดนี่
ฝันว่า ต้องวัดเนี่ยแหละครับเลยต้องวัดเรื่อยไม่จะมือสองมือละ ก็เลยไปวัดไปนวดเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าสุฟังนะครับ
อืมส่วนมากอันหลวงพ่อนี่ เป็นเลขพระเนาะ
ครับ
พระองค์นี้เพิ่นถือสุงวดนี่เพิ่นมีแต่ฝันเอาบ่น่ารวย
ส่วนใหญ่เป็นเลขฝันนะครับเลขฝันเลข
อืมเลขฝัน
มักเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้จุดธูปนะครับ
อันเอาเพิ่นบ่ได้จุดธูป
ครับมันก็ถึงเรื่อยๆโยกเนี่ย
อืม ขอดีของเพิ่นเลขหน่อยโตเนาะ
ครับ
เลขบ่หลายคู่สำหรับคนทุนหน่อยนี่ มันสิซื้อได้บ่ล่ะน่ารวยมันก็ตรงตรงกับเลขอันนั้นไหม
อืม
เลขเสากิโลไหม
ครับเข้ากะ ลองลองครับฮะเข้าได้
เพิ่นว่าหนึ่งสองหรือสองหนึ่งก่อน
หนึ่งสองแล้วสองหนึ่งน้ำเหลืองครับกันผ่าน
หนึ่งสองสองหนึ่งหางเดียว
อืม ครับสั้นแล้วครับ
เพิ่นบอกว่าว่าให้ซื้อบนหรือซื้อล่าง
คือบนล่างนะครับผมก็ได้เน้นว่าตัวบนล่างนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวเดียวเลยนะครับของบนล่างเลย มาเหรียญหางเดียวนะครับพ่อเหรียญได้หรอก
เพิ่นนั่นเพิ่นบ่มีโค้งสุดท้ายมันบ่พระองค์นี่
อืม
แต่ละงวดตามที่น้ารวยรู้จักเพิ่นนี่เพิ่นฝันทีเดียวแล้วเลยแมันบ่
ครับ ก็ก็ส่วนใหญ่ก็เลี้ยวเลยอยู่ครับเป็นมัก
อืม
ครับนอกจากเขาจะไป อะไรเขาไปนวดเพิ่นเรื่อยยังเพิ่นแต่เพิ่นเราอาจจะบอกไม่เรื่อยอย่างไรนะครับเลือดย่ำอีกบางคนเพิ่นย่ำอีกแล้วสิบโมงเนี่ย
อืม บ่
เออเพิ่นแบบว่าประเทศละสิบหกตัวเดียวสามวันวัน
บ่
ครับ
สิบห้าตัดออก
แม่นครับ
อืมเพิ่นบ่ได้หลายอยู่ติหลวงพ่อ
พ่อได้อยู่ด้วยครับบริการอยู่
อืม
ครับ
เรางวดนี้น้ารวยฝันบ่
วันนี้ครับ ก็ฝันว่ามันไปออกเลขกันเล่าไปแล้ว
เอาออกเลยแล้วก็ย่าเพื่อมันออกเลขไทยนั่นเด้
เด้ โอ้ฝัน
ฝันฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันไปอุ้มเล็กน้อย
อืมฝันดีเด็กน้อยซ้ำใดเด็กน้อย
น้อยซ้ำ สองสามขวบเลยนะครับ แล้วดูน้อยบัดเลยไปซื้อเลข เลขเพื่อนบ้านเลขกันฮานอย
จ้า
มันออกสิบสองเออรับสตาร์คือรับสตาร์ออกสิบสองไปออกเลขกันฮานอยหนึ่งสามหนึ่งเลย
อืมเอาคันเจ้าฝันว่าอุ้มนิดหน่อยเจ้าตีเป็นเลขหยัง
ครับ ที่สิบสาม
ตีสิบสาม
ครับ
มันก็ออกสิบสาม
ออกสิบสามจะไปออกอีกกันฮานอยหนึ่งผมไปซื้อรับสตาร์
เอา
ออกสามตัวเลยหนึ่งสามหนึ่ง
ตีบ่คือกันเนาะแต่ว่าที่ข่อยคันผู้ชายเนาะผู้ชายบ่ทันเฒ่าอุ้มเด็กน้อยข่อยตีหาหนึ่งนะ
ครับ โอ้ครับ
ข่อยจะตีจังซั่นตีหาหนึ่งหนึ่งหา
เด็กน้อยมันก็ตีหนึ่งสามเหรอ มันในตำราทำให้ฝันนะครับ
แม่นตำราได้ทำนายฝันเด็กน้อยเด็กน้อยขาอวบนี่มันสิหนึ่งสามกับหนึ่งเจ็ด
อืม ครับ
หนึ่งหนึ่งอิหยังสินะอันนี้เจ้าฝันว่าเจ้าได้อุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังตอนเจ้าอุ้ม
ครับ ยุคขนาดครับ
เด็กน้อยอยู่ข้างหน้าหนึ่งหาแล้วคันคันข่อยฝันดิเนี่ย
ครับอืม ครับ
คันฝันหรือข่อยเห็นผู้ชายอุ้มเด็กน้อยเอาเด็กน้อยไว้ข้างหน้ามันจะเป็นหนึ่งหาคันเอาไว้ข้างหลังมันจะเป็นหาหนึ่ง
ครับ
อืมแต่ว่าหน้าตีหนึ่งสามมันบ่
หนึ่งสามวันไปออกห้าน้อยหนึ่งสามหนึ่งเลย
อืมหนึ่งสามหนึ่งเลย
ครับเสียดายแต่ว่านาทีผมห้าเนี่ยก็มันห้าน้อยก็ไปออกเรียงง่ายก็ได้ยังครับ
อ๋อก็เลยจะว่าคันคันชื่อนี่ตีเป็นหนึ่งสามมันบ่
ครับให้มากน้ำนะครับเหรียญหนึ่งสาม
อืมมันก็มันก็ตรงกันแค่แต้มหนึ่งกับเลขหลวงพ่อเนาะ
ครับผม
น่ารวยนี่คือหนึ่งสาม ระหว่างเลขหนึ่งสามกับหนึ่งสองเลขเลขผ้านี่จะมักตัวได้น่ะ
มักคือหลวงพ่อเราเราอยู่มาดีเยอะ
อื
เราก็มันจะเล่าอยู่กันฟังเสียง
ม บ่
ครับ
หางเดียวเนาะ
ครับผม
เพราะมันเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วบ่
โอ้ยซื้อแล้วครับเมื่อก่อนเราซื้อลอตเตอรี่ไปโอ้สิบใบแต่หกหนึ่ง
อืม
บัตรหนึ่งสามบัตรหนึ่งหกแล้วเสีย
น้อย
หน่อยเสียใบหนึ่ง
มันบัดออกหนึ่งหก
ครับ
สรุปสรุปคลิปนี้มีเลขน้ารวยก็เลขพระเด้อค่ะเลขพระนี่ จะเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งเลขน้ารวยจะเป็นหนึ่งสามหางเดียวนะคะ นะคะพระเพิ่นฝัน ฝันต้องงวดหนึ่งสองหางเดียวงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นถือหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ เพิ่นได้หนึ่งหากับหนึ่งหกเลขออกหนึ่งหกนะคะงวดนี้เพิ่นได้หนึ่งสองสองหนึ่งหางเดียวนะคะสำหรับเลขพระแต่ว่าเลขน้ารวยน่ะหนึ่งสามหางเดียวเอาก็มาลุ้นน้ำกันนะคะลำวางพระกับโยมผู้ใดสิแม่นก็กันนะคะ น้ารวยเพิ่นกับมันใจเลขเพิ่นนะคะพระ
โยม ครับ เรียนโยมผมยกแพ้ให้
พระกับมันใจเลขพระนะคะมาลุ้นน้ำกันนะคะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกเลยเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้
ครับผม
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางน้ารวยนะคะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะได้ยินแล้วนะครับ ที่นนทิยาพารวยได้สารุปเลขของ น้าหลวยนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็ที่ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้าหลวยเลขมีที่มา เลขพระหางเดียวนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกหกนะครับ เลขพระเพิ่งก็ได้ หนึ่งสองนะครับ พระฝันนะครับ ครับกับ ส่วน น้ารวยนี่ก็ได้สิบสามนะครับ เลขน้ารวยสิบสามเลขพระสิบสองนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็วางไว้ เอฟ ซี ทุกท่านคงสีได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมคลิปนี้ก็ยุติแล้วเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อไปโชคดี สวัสดีครับ